เรื่องเล่าจากไพ่ สำหรับคลิปนี้นะคะจะไม่มีหัวข้อใดๆจะปล่อยให้ไพ่เล่าในสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่านะคะเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องเล่าจากไพ่เนี่ยมันคือยังไงนะคะ ใบแรกเลย มันขึ้นเด็กถือถ้วย ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีมีความกระล่อนในตัวเองอะ และในขณะเดียวกันตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีความจริงจังในเรื่องของชีวิตของคุณนะคะ คุณดูสองฝั่งนี้สิคะ ฝั่งหนึ่งเหมือนเป็นคนที่ชิลๆกับชีวิต ไม่ได้มีการวางแผนอะไรในชีวิตมากมายใช้ชีวิตด้วยความสนุก แต่อีกคนนึงเนี่ยจริงจังกับชีวิต และคนคนนี้น่าจะอยู่ในจุดของการที่รับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ซึ่งรู้สึกว่า พอมันอยู่ด้วยกันน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อย ตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะประคองความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปมันรู้สึกว่ามันเป็นภาระมากกว่าเป็นความรักในความรู้สึกของคุณนะ ทีเนี้ยคุณอยากจะจบคุณอยากจะปล่อยคุณอยากจะกลับมาเป็นอิสระอีกครั้งคุณนึกถึงตัวเองในช่วงเวลาที่ไม่มีเขา คุณเป็นคนที่สตรองกว่านี้เข้มแข็งกว่านี้ แล้วก็ชัดเจนในชีวิตมากกว่านี้ ในเวลานี้เหมือนคุณหมกมุ่นอยู่กับความสับสนเรื่องของเขาจนคุณไม่สามารถทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตในสิ่งที่คุณต้องการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มี มีความรับผิดชอบสูงนะ และในช่วงเวลาที่คุณได้เจอเขาอ่ะ หมอรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์มาโดยตลอด พยายามจนคุณเหนื่อยพยายามจนคุณรู้สึกท้อหลายหลายครั้งที่คุณต้องการจะเดินออกไป เขาเป็นฝ่ายในการดึงคุณไว้ และทำดีให้คุณตายใจในทุกครั้ง และตัวคุณเองด้วยความที่ยังรักเขาก็วนกลับมา แต่ว่าในครั้งนี้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินหน้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถไปต่อได้และในขณะเดียวกัน ตัวเขาเองน่าจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาในชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหินห่างมันถอยห่างจากกัน ตัวเขาจากที่ เคยโฟกัสที่คุณในวันนี้เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้โฟกัสที่คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาน่าจะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาและเขาก็ไปสนใจในความสัมพันธ์ตรงนั้น ในเวลานี้ตัวเขาแทบจะไม่ได้สนใจอะไรคุณมากมายตัวคุณรับรู้ได้ค่ะว่าเขาเปลี่ยนไป ตัวคุณเริ่มที่จะมีปฏิกิริยาหรือการเรียกร้องบางอย่าง เพราะถ้าเขาไม่ต้องการคุณคุณก็ต้องการในการที่จะเดินออกไป แต่ตัวเขาก็ยังดึงคุณไว้ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีความชัดเจนให้กับตัวคุณ คุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกผิดหวังในใจก็ยังรักแต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วคุณพยายามนิ่งคุณพยายามในการอยู่กับตัวเองเพื่อระงับความ สับสน และความคิดฟุ้งซ่านในใจของตัวเอง แล้วสุดท้ายตัวเขาจะเลือกใคร ตัวเขาเลือกในการจบกับคุณค่ะ ตัวเขาเลือกในการปล่อยคุณไป เขาไม่อยากจะดึงคุณไว้ เพราะว่าตัวคุณเองก็คงจะต้องการความชัดเจนด้วย นะคะ ตัวคุณเองน่าจะต้องการความชัดเจนตัวคุณเลือกในการเดินออกมา แต่สุดท้าย ตัวเขา กลับนึกถึงตัวคุณ ที่ถอยห่างไปแล้ว กลับนึกถึงตัวคุณที่เคยอยู่เคียงข้างเขา แม้ตัวคุณในเวลานี้เลือกที่จะปล่อยเขาไป เลือกที่จะบล็อกเขามีโอกาสสูงที่เรื่องนี้อาจจะมีการบล็อกกัน นะคะ เขามานึกได้ในช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่เขานึกได้ในช่วงเวลาที่คุณเลือกจะเดินออกไปจากชีวิตของเขา แต่ตัวคุณไม่เอาอีกแล้วค่ะ ชีวิตที่มันมีแต่ความสับสน คุณต้องการความสบายใจคุณต้องการกลับมาเป็นตัวเองคุณไม่ต้องการวนเวียนอยู่กับความสับสนความไม่ชัดเจนของใครอีกแล้ว ตัวคุณรู้สึกเหนื่อย และตัวเขาจะมี มีการพยายามในการดึงคุณกลับไหม เขาไม่ได้มี reaction อะไรมากมายนะคะ เขาอาจจะมีความนึกถึงคุณก็จริงแต่คิดว่าตัวเขาน่าจะมีความคาราคาซังกับเรื่องของอีกคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะมีโอกาสกลับมาหรือต้องจบกันไปเลย มันเป็นการตัดสินใจจบค่ะ เพราะว่าตัวคุณมีโอกาสในการเดินหน้าไปมีชีวิตใหม่ มันกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ตัวคุณมีเกณฑ์ในการจะพบเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หลังจากที่คุณตัดจบ ในความสัมพันธ์เดิมที่มันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว คุณจะกลับมามีอนาคตใหม่อีกครั้งค่ะ คุณจะกลับมารักตัวเองคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองและสุดท้ายคุณจะไม่อยู่ในจุดของการเป็นตัวเลือกใครอีกต่อไปค่ะ